784กับ89
นี่ละงวดที่วันที่ 1ที่ผ่านมาเมื่อกี้กาเมื่อกี้
489
บอกเพิ่นนำเพิ่นสิซื้ออีกติงวดนี้
นะครับ ให้
เอาลง
มันติดตามก็สิบางคนก็ได้บางคนก็ได้บ่ได้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผม ครับผม
เป็นจังไดเนาะพ่อคำพันธ์โศกมันบ่เนาะ
พ่อคำพันธ์
บ่โศกบ่หมานดอกมันนั้นถ้าคนนึงต้องบอกเขาเจ้าได้เขาเจ้าก็ได้พวกละ
ห่วย บ่โศกมา ครับ
คือ
เขาเจ้าหมานอยู่บ่
พวกละ ฮะ
เขาเจ้าหมานอยู่
เขาเจ้าหมานอยู่
บอกแต่เขาบ่พ่อ
ครับ
เจ้าของบ่ได้เอาซ้ำบ่
บ่เงินอยู่นี่เงินอยู่นี่ก็เป็นพันแล้ว
อืม
ฮะ
โอ้เป็นพันเจ้าของ
เออพันล้าน
โอ้
เอาบ่เป็นเด้
จ้า
อันนี้หลักฐาน
ครับผม
งวดที่ผ่านมา
เด้องวดว่าที่ว่าวันที่1พฤศจิกาผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยครับผม
เอามือออกแม่พ่อ
เอามือออกเอามือออกจากตัวเลข
เออ
เอาจับเพียมอๆเพียทางใต้เพีย
ตรงเป๊ะเลยบ่ครับเป็น 89บ่ครับเนี่ย
ครับผม
784กับ89
นี่ละงวดที่วันที่ 1ที่ผ่านมาเมื่อกี้กาเมื่อกี้
489
บอกเพิ่นนำเพิ่นสิซื้ออีกติงวดนี้
นะครับ ให้
เอาลง
มันติดตามก็สิบางคนก็ได้บางคนก็ได้บ่ได้
เอาลงซะก่อน
ครับผม
ครับ งวดนี้เป็นไงพ่อ
งวดนี้ก็ฝันดีอยู่
ฝันแล้วบ่ครับ
ฝันแล้ว
แก้ความฝันสู่ฟังได้ไหมพ่อ
ฟันตองหวดได้ตัวอีพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่ก็ เรื่องจริงคือว่าเป็นเรื่องจริง ฝันเป็นจังซี่
ฝันว่าจังไดครับ
เรื่องจริงแต่บ่เป็นเรื่องจริงมันหมายความว่าจั่งใด
ก็ที่ ได้มาฝันว่า แม่ยิ่งมากวนผม
อืม
แม่ยิ่งมากวนผม ทั้งฝันเป็นความจริงทั้งฝันนั่นมาเนาะโอ้มาจริงเนาะว่ะเรียกออกบอกว่านี่
มันก็ฟังยากถึงเนาะบัด
บัดแม่ยิ่งมากวนผม เอาจะมาอย่างไรไปอย่างไรวะมันว่าโอ้ยมันว่า หนูมาหาเจ้าแล้วสิโอ้มาจังไดพ่อแม่เจ้าเดี๋ยวผมว่าจังซี่
ครับ
พ่อแม่เจ้าบ่ว่าบ่เพิ่นบ่ว่าหยังสิเนาะ โอ้ยบ่ไงปานบื้อเรื่องเงินใส่ว่าจังซี่
อืม
บอกหมอมาเพิ่นพอดีประมาณมึงตี 4ละบ่สาธุบุญบาปเนาะขออนุญาตเด้อผมเลยปวดเหี่ยว
อืม
ลุกฝันเลยแต่นั้นล่ะ
ครับ
ลุกกันมาผมก็ไปกินกาแฟ กับมานั่งเบิ่ง ลัทธิของผมโอเค
อืม
นี่แล้วก็ผมได้เลขตัวนี้มา
มาตีเป็นเลข
ครับผม
ปกติพ่อเนี่ย
ครับ
ได้แต่นำความฝันมันบ่ครับ
ครับ
ตีเป็นตัวใดเนาะบาทนี่เนาะ
นี่ละ
แปลว่าจั่งใดบัดนี้พ่อ
ตี
นี่เราตีอันตัวเลขผมตีฮะนี่ละ
เว้าให้ฟังแหน่พ่อตีเป็นตัวใด
เลขนี่ที่บ่แม่ยิ่งมาหาผู้ชายมาหาผมนี่
จ้า
แม่ยิ่งเป็นน้ำซี แม่ยิ่งเป็นน้ำซี ผมก็เป็นน้ำหากับ มันมีอยู่สองคนผมตีหา4 5 2 2 4 5 2 2 4 5นี่ละตัวผมมักอะไรตัวผมตัวเต็งของผมไม่ไว้ คือ4 5 2
452คือตัวเต็ง
ครับผม
ตัวเต็งตัวใดก็พ่อ
452ครับ
ตัวเต็งของพ่อ
ครับ
ย้ำตัวเลขนะคะ
52ตัวเต็ง
452
452
ได้ยินบ่พี่น้อง
มีจะคู่ครับของพ่อนะ
เลขมีอยู่3คู่ครับ463 452 572เลขสองโต63 52 72
ตีจากความฝันบ่ครับ
ครับผมตีจากความฝันผมครับ
วิ่งตัวได้พ่อ
วิ่งหาตัวเดียวครับ งวดนี้ก็ให้บ่พายว่ามักกับเจ๊ทิมหาหายว่าบ่มักหากับผ่านไป
มาจากเปอร์เซ็นต์พ่อ
อันนี้ก็ งวดนี้ผมไม่ให้หลายหรอกผมเอาแค่3 ล้าน
บุ้ย
หานี่บอกว่า
ครับผม
3 ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อุ้ย
หานี้บอกได้ตัวนี่
นี่บอกคือ8 บางหนึ่งละ
โอ้ครับ
งวดวันหนึ่งหันสุดท่าท่ายางงวดนี้มีตัวท่าบอกว่า
ตัวนี้ไอ้หามามาเนี่ยผมจะย่างคือผมบ้านเนี่ยย่างจาก บ้านเฮาอยู่นี่ย่างหกกับเมืองขึ้นไปอุดรผมบ่ขี่รถ
บ้านสิย่างจากอุดรฮอดขอนแก่น
หมอนั่นนะ
ขี้ข้าน
ถ้าว่าจังใดก็พ่องวดที่แล้ว
ให้ว่า8กับ4มามาผมว่าเออมันผมมัก8กับ4เอามันมาซ้ำกันละผมงวดมึงนึงเนาะ
ค่ะ
ผมมาเรากับ8กับมาอยู่
ค่ะ
ผมปล่อยอัน984 948นั่นนะ
ค่ะ
งวดนี้ บอกว่าให้วิ่งตลอดเลยให้วิ่งเลย3 ล้านบาทเงือวิ่งเลย ภายใน3 ล้านนี่หานี้บ่ออก
หานี้บ่ออก
ฮะ
หาไหนกับมาอันบ่
ครับผมเสี่ยวผมรถ
หานี้บอกเอาตัวไหน
หานี้บ่ออกวิ่งเท่าใดพ่อ
ว่ามี1,000ก็วิ่ง1,000
คือว่า3 ล้านบางหัน
เอามันความเปอร์เซ็นต์ความมั่นใจของผมครับผม
โอ้จักเปอร์เซ็นต์
3 ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตัวสิวิ่งซะบ่มีล้านเดียว
ย่ำย่ำพ่อ
ได้ครับ
ย่ำย่ำเปอร์เซ็นต์เท่าใดพ่อ
3 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
โตใดพ่อ
ห้าครับผม
มาแท้บ่
ครับ3 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
มีครูมีคิงบ่เนาะ
ครับ
ถ้าจับคู่กับหาได้พ่อ
จับคู่กับหากับมีหา452 52ครับผม2 5เด้อครับน้ำเนี้ย
มันใจร้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันใจคือเก่า
3 ล้านเปอร์เซ็นต์
พ่อคำพันธุ์3 ล้านตัวนี้
425
ว่าจะได้ก็พ่อคำพันธุ์3 ล้านบ่พ่อ
ครับ
ปาดพ่อคำพันธุ์3 ล้านพี่น้อง
หามีเท่าไรก็วิ่งไปเลย
บอมมันลงไปแล้วบ่พ่อ
ครับมี10,000ก็วิ่ง10,000ได้อยู่ดอก30,000น่ะ
ขันบ่มานี่ได้ย่าง
บ่มาบ่ได้ครับ เพราะว่าผมบอกผมฝันเมื่อคืนนี่แหละฝันเลขออกต่อเลขออกเมื่อวานนี่วันที่ 10วันที่ 1ผ่านมาเมื่อนี้วันที่ 2หนีบ่ออกครับ ผมฝันแล้ว
ฝันต่องวด
ฝันต่องวดเลยเมื่อคืนนี่แหละครับ ผม
หามาแท้บ่
ล้าน3 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
หาหยังพ่อ
52
งวดมึงหันสองงวดนี้สามอย่าเผาอันขายไปสักก่อน
มา
เอายกให้เพิ่นเบิ่งได้พ่อเอา
ครับผม
ครับอย่าบังเบอร์โทรเด้อพี่น้องบ่เห็นเด้เบอร์โทรว่า
พี่น้อง
มือบังเบอร์โทร
มือบังบ่โทษจับจับคอกคอก
โอเค
ครับ พ่อคำพันธุ์3 ล้านเด้อพี่น้อง
3 ล้าน งวดนี้ เด่นหยังพ่อเว้าดังๆแน่
เน้นหาครับผม
จ้ะหาหยังแน่หาหยังแน่จ้ะ
52ครับ 452
52 452
เอาพี่น้อง
ตัวอื่นนี่เป็นตัวร่องบ่พ่อ
ครับผม
แต่ว่าตัวมากอีหลีตัวได้ก็พ่อ
452
452
ครับ
ถ้าสองตัวมักตัวได้พ่อ
มัก52
52
ครับ
ไปได้คุณพ่อไป
มาหาผมมาคอยมาหาผม
ให้โค้งให้ตามาแน่
ครับผม นี่ละผมบอกเน้น
ค่ะ
เอาพ่อโซ่ให้แน่จักหน่อย
ครับผม
มาทางพี่จักหน่อย
อ่ะตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะพอใดเขามาแคปหน้าจอเป็นตัวเลขของพ่อคำพันธ์3 ล้าน ว่าจะได้ก็พ่อให้มาจะได้ก็
วันที่15มาอีกจักรอบเนี้ย
วันที่15
ครับ15พฤศจิกายนนี่ละ
ให้มาอีก
ครับผมให้แท้ผมนี่นะครับเอาให้ตัวนี้บอกเอาผมก็เอาอีกนิดน้อยผมคงมั่นใจผมพอผมมั่นใจ3 ล้านเปอร์เซ็นต์หมดละแต่ว่าผมกลับมาหาผมวันที่15อีก
มาเบิ่งตัวเด็ดบ่พ่อ
ครับไอ้มันเขาก็คือว่ามีเท่าไรก็มี100ก็ทุ่ม100รถไปซื้อรถลอตเตอรี่
วันที่15นั่น
ครับผม
วันที่15นี่สิเอาตัวทุ่มบ่
ครับผม
ตัวที่สิทุ่มก็คือวันที่15
ครับผมนี่ละมันเดี๋ยวห้องได้ว่าเฝ้าซื้อมันหาเทียมมันบ่แน่อาจเลขนี่อาจมันจะเป็นอยู่หลักร้อย แต่ว่าสองตัวนี้มา3 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเทียมหลักร้อยมันเปลี่ยนมันก็บ่แน่
โอ้ตัวหลักหน่วยหลักสิบนี่มาแน่นอนแล้วเพื่อหลักร้อยเปลี่ยน
ครับ ครับ มันก็บ่แน่แต่วันที่15กลับมาเนี่ยถ้าเทียมบ่ติดธุระไปพุ่นมาพี่ว่า
ให้โค้งให้ตามาแน่ขันอยากได้เนาะ
ครับผม
ขันอยากได้เด็ดเด็ด
ครับผม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ